ครับก็ตอนนี้เทศบาลเมืองสะเดาก็กำลังเอารถแมคโครของเทศบาลนะครับแล้วก็รถหกล้อมาทำการขุดลอก คลองนะครับที่ท่าพลุนะครับโดยเฉพาะสิ่งกีดขวางก็คือผักตบชวาซึ่ง มีมากนะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่รับน้ำนะครับจากทั้งสำนักแต้วนะครับทั้งเกาะข้างน้ำลัดต่างๆก็จะไหลมาบริเวณนี้ซึ่งบริเวณนั้นจะเป็นพื้นที่ที่น้ำไม่ไหลนะครับแล้วพอหน้าฝนเนี่ยผักตบที่เติบโตขึ้นตามห้วยตามต่างๆก็จะไหลมา เต็มกองอยู่ที่คลองท่าพุของสะเดานะครับก็ต้องมีการลอกกันเป็นประจำปีละหลายรอบนะครับก็ตอนนี้กำลังดำเนินการลอกอยู่เพราะว่ามันเป็นปัญหาในการกีดขวาง ช่วงนี้ก็ช่วงต้นหน้าฝนนะครับก็กำลังลอกเพื่อที่จะเตรียมรับมือกับหน้าน้ำที่กำลังจะมาในช่วงปลายปีครับผม ตอนนี้รถหกล้อกำลังขนนะครับ ผักตบนะครับแล้วเราจะเอาขนไปไว้ที่โรงปุ๋ยนะครับที่บ่อขยะของเทศบาลเมืองสะเดานะครับซึ่งที่นั่นจะมีโรงทำปุ๋ยอยู่ซึ่งเราจะเอาผักตบที่ได้ ไม่ได้เอาไปทิ้งที่ไหนนะครับเราจะเอาไปหมักเอาไปบดนะครับแล้วก็เอาไปผสมน้ำ EM แล้วก็ทำเป็นปุ๋ยหมักจาก ผักตบชวานะครับแล้วก็ปุ๋ยหมักจากผักตบชวานี้เดี๋ยวเราก็จะเอาไปรวมกับนะครับปุ๋ยหมักที่ทำจากขยะเหลือใช้จากครัวเรือนจากตลาดสดของเรานะครับซึ่งก็เอาไปหมักเป็นปุ๋ยหมักแล้วก็เอาไปผสมกับปุ๋ยหมักจากสิ่งปฏิกูล ของเทศบาลเมืองสะเดารวมกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ครับสวัสดีครับผมเทิดศักดิ์จริยานุกูล ผู้อำนวยการกองช่างสุขาภิบาลเทศบาลเมืองสะเดานะครับ จะมาเล่าที่มาของปุ๋ยสามสหายนะครับ เนื่องจากว่าทางเทศบาลของเราได้ประสบปัญหา ด้านการระบายน้ำเช่นมีผักตบชวากีดขวางทางน้ำนะครับและส่วนหนึ่ง เรา มีสิ่งปฏิกูลนะครับที่ว่าได้ดูดจากครัวเรือนขึ้นมาแล้วเราไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร และอีกส่วนหนึ่งนะครับ เราได้นำนโยบายของรัฐบาลมาไปสู่การปฏิบัติเรื่องของขยะเปียกนะครับซึ่ง ปุ๋ยสามสหายจะประกอบด้วย3อย่างด้วยกันนะครับมีผักตบชวา มีปฏิกูลมีน้ำหมักชีวภาพนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับ จะเป็นนโยบายของท่านนายกเทศบาลเมืองสะเดาที่จะ นำวัตถุทั้ง3อย่างนี้นำมาใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์นะครับ สำหรับผักตบชวานะครับที่เราเก็บจากลำคลองนะครับก็ มีอยู่ในภายในลำคลองภายในเขตเทศบาลจำนวน3สายด้วยกันนะครับ แล้วก็ปฏิกูลนะครับก็เราก็ดูดจาก บ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่ ส่วน น้ำหมัก EM เราก็นำผักเศษผักเศษอาหารจากตลาดจากครัวเรือนมาหมักนะครับ ซึ่ง ปุ๋ยสามสหายนะครับจะ มีส่วนประกอบ 3 อย่างด้วยกันนะครับ มีผักตบชวา มีปฏิกูล มีน้ำหมัก EM นะครับ สำหรับกระบวนการทำนะครับก็มีเราจะนำผักตบชวานำมาบดสับ แล้วก็นำไป หมักนะครับไปในจะหมักไว้ประมาณ 60 วัน เพื่อที่จะให้ผักตบชวาย่อยสลายนะครับ ส่วน ปฏิกูลนะครับเราจะหมักไว้ในบ่อหมักประมาณ 30 วัน แล้วก็นำมาตากแห้งนะครับ จะตากไว้ประมาณ 3 สัปดาห์ เมื่อแห้งแล้วเราก็นำมาบดนะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับ น้ำหมัก EM นะครับเราจะใช้ เศษผักเศษอาหารนะครับที่เราเก็บจากครัวเรือนและตลาดสดของเทศบาลนะครับ จะมาหมักไว้ 60 วัน แล้วก็นำมาใช้ได้ ส่วนวิธีการผสมนะครับ เราก็ใช้อัตราส่วนผสม 1 ต่อ 1 นะครับ ในระหว่างผสมเราก็เติมน้ำหมัก EM ไปพอประมาณ เราจะใช้ เวลาผสมนะครับ เพื่อที่จะให้ส่วนผสมคลุกเคล้าด้วยกันประมาณ 20 นาที สำหรับปุ๋ยสามสหายนะครับทางเทศบาลเมืองสะเดาได้นำตัวอย่างไป ทดสอบอาค่าธาตุอาหารที่ มหาลัยสงขลานครินทร์นะครับคณะวิทยาศาสตร์ ปรากฏว่ามีธาตุอาหารNPK เกินกว่ามาตรฐานกำหนดนะครับสำหรับปุ๋ยสามสหายนะครับจะเหมาะสำหรับ การใช้ปลูกผักสวนครัว ใช้ในการลองหลุมปลูก พืชชนิดต่างๆ ได้ดีนะครับ และทางเทศบาลได้นำปุ๋ยสามสหายมาใช้ในงานสวนของเทศบาลและมีการลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ยไปค่อนข้างมาก และก็มีการแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ เพื่อที่นำไปปลูกผักสวนครัว และเมื่อมีกิจกรรมต่างๆ ก็ จะแจกจ่ายให้กับประชาชนด้วยนะครับ สำหรับปุ๋ยสามสหายนะครับก็ เป็นปุ๋ยที่สามารถ ลดต้นทุนของเกษตรกรในพื้นที่ได้นะครับ ไม่ต้องซื้อปุ๋ยเคมีนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็เราสามารถลด มลภาวะด้านสิ่งแวดล้อม เช่นเราสามารถกำจัดผักตบชวาได้ออก ไม่มีสิ่งกีดขวางทางน้ำนะครับ ส่วนปฏิกูลเราก็สามารถนำปฏิกูลมาใช้ประโยชน์ได้เป็นอย่างดี และ ในส่วนของขยะเปียกนะครับ ก็เราเป็นการขับเคลื่อนตามนโยบายของรัฐบาล ในส่วนของปุ๋ยสามสหายนะครับถ้าเกิดว่าประชาชนในพื้นที่ สนใจจะนำไปใช้นะครับ สามารถไปรับได้ที่ศูนย์จัดการด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนเลี่ยงเมืองนะครับบ้านหนองบัว เราแจกฟรีนะครับโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย เราจะให้คนหนึ่งประมาณ 5 กิโลนะครับที่จะไปใช้ทดลองใช้ก่อน หรือว่าติดต่อที่กองช่างสุขาภิบาลได้นะครับครับ